พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง และในที่สุด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอให้พระคุณความรักพระพรและสันติสุขที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอให้ฤทธิ์อำนาจแห่งพระวจนะคำของพระเจ้านั้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตของท่านให้ไปสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์และมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างสะท้อนพระสิริสง่าราศีของพระองค์ให้คนทั้งหลายได้เห็นสิ่งดีในชีวิตของเราที่เรากระทำนั้นเป็นการถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ให้คนทั้งหลายถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ผ่านชีวิตของเราทั้งหลายที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าและฤทธิ์อำนาจในการสวมทับในการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับ พระวจนะธรรมของพระเจ้าช่วงที่เราศึกษากันนะครับช่วงนี้เป็นเรื่องราวของ พระเอกของเราว่าอย่างนั้นนะครับก็คือท่านซาอูลที่จาก ชายหนุ่มคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ดำเนินชีวิตอย่างเรียบร้อยเรียบง่ายหรืออย่างถูกต้อง ไม่มีอะไรบกพร่องเขาก็เป็นคนหนุ่มทั่วไป ที่ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างดีนะครับเมื่อเขามีโอกาสได้ พบกับผู้รับใช้พระเจ้าจากคำแนะนำของ คนใช้หรือคนใกล้ชิดของเขาผู้ช่วยของเขา เขาก็ตัดสินใจที่จะไปพบ องค์พระผู้เป็นเจ้าโดยผ่านทาง ผู้รับใช้พระเจ้าคือผู้ทำนายเหมือนที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับ แล้วในที่สุดเมื่อเขาได้พบกับผู้ทำนายหรือผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้สื่อสารของพระเจ้าแล้ว เขาก็ได้พบกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า การเติมเต็มของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเขาและเมื่อเขาได้รับการเติมเต็ม ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวเขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ เป็นคนละคน เขาเผยพระวจนะ และเขาเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมทรงใช้ให้กล่าวถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกับบรรดาผู้เผยพระวจนะ ที่พระเจ้าได้ทรงนำมาให้เขามาพบกันนะครับและมีหนำซ้ำนะครับหลังจากนั้นเองนะครับเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า สวมทับเขาอีกครั้งหนึ่งเขาร้อนใจเขาทุกข์ใจเมื่อเห็นประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้าถูกเอารัดเอาเปรียบกำลังถูกรุกรานถูกกดขี่ข่มเหงถูกเยาะเย้ยถากถางและอาจจะ เข้าสู่การตกเป็นทาสถ้าหากว่า คนอิสราเอลทั้งหลายเพิกเฉยอยู่ดังนั้นเมื่อท่านได้รับการสวมทับด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าท่านทนไม่ได้ท่านได้เรียกร้องให้พี่น้องร่วมเชื้อชาติของท่านทุกเผ่า ให้ส่งคนส่งกำลังมาช่วยกันรวมพลังกันเพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้อง ที่กำลังถูกรุกรานนั้น ท่านร้อนใจถึงขนาดขู่นะครับกำชับด้วยฤทธิอำนาจหรือสิทธิอำนาจของพระเจ้าว่าถ้าใครไม่มา ใครที่ห่วงทรัพย์สมบัติของตัวห่วงครอบครัวห่วงโค ห่วงฝูงปศุสัตว์ของพวกเขา ตระกูลนั้นคนนั้น จะต้องถูกฆ่าหรือโคของเขาจะถูกสับถูกฟันเป็นท่อนๆเหมือนโคที่ท่านสับและฟันนั้นและส่งกับผู้สื่อสารไปยังอิสราเอลทุกเผ่านี่เป็นความร้อนใจ ที่ท่านมีความห่วงใยต่อพี่น้องที่เมืองยาเบตกิเลอาดที่ถูก พวกอัมโมนเข้ามาโจมตีเข้ามารุกรานนั้น และเมื่อความจริงจังของท่านนะครับในการกำชับในการเรียกร้องเชิญชวนให้คนอิสราเอลมารวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเมื่อนั้นเองเราเห็นว่า พงพันธุ์อิสราเอลได้มารวมกันถึง 300,000 คนนะครับแล้วพวกเขาจึงยกไปจัดการปราบพวกอัมโมนจนราบคาบแต่กระจัดกระจายไปจนไม่สามารถที่จะจับคู่กันได้เลยนี่เป็นภาพของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เราได้เห็นเมื่อมีคนคนหนึ่งที่เป็นตัวการหรือว่าตัวกลางตัวเชื่อมในการระดมในการกระตุ้นในการสำแดงความเชื่อของเขาความมั่นใจของเขาที่มีต่อพระยาเวห์ความร้อนใจ เพื่อประชากรของพระเจ้าความทุกข์ใจเพื่อพระนามของพระเจ้าเมื่อถูกคนอื่นมารุกรานมาหมิ่นประมาทมาเยาะเย้ยถากถางในที่นี้คือคนอัมโมนมาหมิ่นประมาทประชากรของพระเจ้าดังนั้นภาพนี้ผมอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับ ว่าถ้าหากว่าเราเป็นเพียงหนึ่งในนั้นแม้จะมีคนไม่เห็นด้วยก็ตามนะครับว่า ซาอูลคนนี้เป็นใครคนนี้เหรอที่จะมานำเราคนนี้หรือเขาเป็นผู้เผยพระวจนะหรือพ่อของเขาก็คือคีธไม่ใช่เหรอเขาก็เป็นแค่หนึ่งในเบนยามินคนนั้นเองเขาจะมีอะไรดีหรือเขาจะนำเราได้อย่างไร ตระกูลของพ่อเขาก็เป็นตระกูลที่เล็กน้อยไม่มีบทบาทอะไร เป็นไปไม่ได้ที่เราจะให้คนเหล่านี้มานำหรือคนนี้มานำจากเผ่านี้คุณผู้ฟังครับการถูกดูหมิ่นการถูกมองข้ามหรือไม่เห็นความสำคัญเกิดขึ้นกับซาอูลเราทั้งหลายก็ผมเชื่อว่าเราทุกคนก็เจอ เหตุการณ์เดียวกันคล้ายๆกันแบบนี้นะครับถูกปรามาสถูกมองข้ามไม่ให้เกียรติหรือไม่ยอมรับในช่วงเริ่มต้นของเราทั้งหลายแต่หลายคนยิ่งรับใช้ยิ่งทำงานก็ยังถูกปฏิเสธอยู่อันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของผู้รับใช้เองที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่ยอมพัฒนาทำอย่างไรก็จะทำแบบนั้นตลอดไปจนคนเขาเตือนอะไรก็ไม่ฟังอันนั้นก็เป็นอีกในลักษณะหนึ่งที่เรามองเห็นแต่ว่าผมกำลังมองว่าแม้ว่าเราจะถูกมองข้าม ในการ รับใช้พระเจ้าหรือในคุณค่าของเราอย่าให้เราท้อถอยนะครับถ้าพระเจ้านำเราเนี่ยนะครับถึงเวลาพระเจ้าจะช่วยเราและเมื่อเราได้รับการทรงนำความกล้าหาญที่จะมาถึงเรานั้นเหมือนกับซาอูลนะครับจะลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้าแล้วในที่สุดเมื่อเราร้อนใจทุกข์ใจทุกร้อนเพื่อพระนิเวศของพระเจ้าเพื่อประชากรของพระเจ้าจริงๆ พระเจ้ารู้และประชากรทุกคนก็รู้นะครับว่าเราจริงจังแค่ไหนหรือทำหล่อๆแหละๆแค่ไหนถ้าเราจริงจังนะครับทุกคนจะร่วมมือกับเราและแน่นอนว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่เจิมเราที่สวมทับเรานั้นก็จะทำงานของพระองค์ในชีวิตของเราผ่านการตัดสินใจต่างๆนี่เป็นภาพที่เราน่าจะนำมาใช้เป็นบทเรียนสำหรับชีวิตในการรับใช้ในปัจจุบันของเรานะครับบางทีหลายคนไม่ใช่ว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้วการเจิมของพระเจ้าจะสถิตอยู่กับเขาทุกครั้งเสมอไปบางคนทำงานไปด้วยกำลังสติปัญญาความสามารถเรี่ยวแรงที่มาจากมนุษย์ของเขาเองซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นการทรงนำของพระเจ้าซึ่งเราก็จะเห็นนะครับกิจการงานต่างๆที่ไม่ได้มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นก็จะไม่ตั้งมั่นคงอยู่นะครับไม่ช้าไม่นานก็จะล่มสลายแล้วก็ยกเลิกล้มเลิกกันไปนะครับนั่นเป็นภาพที่เราเห็นชัดเจนแต่ถ้ามาจากพระเจ้าแล้วไม่ว่าใครจะทำลายจะขัดขวางสิ่งเหล่านั้นก็จะกลับกลายเป็นการเสริมสร้างและเป็นพรเพื่อพันธกิจของพระเจ้าก็จะได้รับเกียรติและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วในที่สุดผู้คนที่ไม่เห็นด้วยที่ขัดขวางเขาก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงเขาก็จะกลับมาเป็นแรงสนับสนุนเราเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันนะครับก็จะมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเป็นในเรื่องของการที่ผู้รับใช้พระเจ้าคนก่อนหน้าซาอูลนั้นจะ ขออำลาจากประชากรของพระเจ้าที่ท่านได้ปรนนิบัติรับใช้อยู่นะครับนั่นก็คือการอำลาสุดท้ายของท่านซามูเอลนะครับที่มีต่อประชากรของพระเจ้า ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการเจิมตั้งและแต่งตั้งให้ซาอูลเป็นกษัตริย์อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เราจะนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้มาศึกษาด้วยกันนะครับคุณผู้ฟังครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังจากพระธรรม1ซามูเอลนะครับในบทที่12ข้อ1ถึงข้อ15พระธรรม1ซามูเอลบทที่12ข้อ1ถึงข้อ15มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คำอำลาของซามูเอล ซามูเอลจึงกล่าวแก่คนอิสราเอลทั้งปวงว่า ดูสิ ข้าพเจ้าฟังเสียงของพวกท่านทุกเรื่อง ซึ่งพวกท่านได้บอกข้าพเจ้า และได้แต่งตั้งพระราชาเหนือพวกท่านแล้ว บัดนี้กษัตริย์ก็ทรงดำเนินอยู่ต่อหน้าพวกท่าน ส่วนข้าพเจ้าก็ชราผมหงอกแล้ว และนี่แน่ พวกบุตรของข้าพเจ้าก็อยู่กับพวกท่าน และข้าพเจ้าเองดำเนินอยู่ต่อหน้าพวกท่านตั้งแต่หนุ่มๆมาจนทุกวันนี้ ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ขอท่านเป็นพยานปรักปรำข้าพเจ้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และต่อหน้าผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ ข้าพเจ้าได้ริบโคของใครบ้างหรือ หรือข้าพเจ้าเอาลาของใครไปบ้าง หรือข้าพเจ้าได้ฉ้อโกงใคร ข้าพเจ้าได้บีบบังคับใครบ้าง ข้าพเจ้าได้รับสินบนจากมือของใครที่ทำให้ข้าพเจ้าปิดตาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะคืนให้แก่พวกท่าน พวกเขาพูดว่า ท่านไม่ได้ฉ้อพวกเราหรือบีบบังคับพวกเราหรือรับสิ่งใดไปจากมือของใคร ท่านก็กล่าวแก่พวกเขาว่า พระยาเวห์ทรงเป็นพยานต่อสู้พวกท่าน และผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ก็เป็นพยานในวันนี้ว่า พวกท่านไม่พบสิ่งใดในมือของข้าพเจ้า และพวกเขากล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นพยาน และซามูเอลก็กล่าวแก่ประชาชนว่า พระยาเวห์ผู้ทรงแต่งตั้งโมเสสกับอาโรนและผู้ทรงนำบรรพบุรุษของพวกท่านขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ ฉะนั้น ขอพวกท่านจงยืนนิ่งอยู่ ข้าพเจ้าจะวินิจฉัยพวกท่านเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เกี่ยวกับพระราชกิจอันชอบธรรมทั้งปวงของพระยาเวห์ที่พระองค์ทรงทำต่อพวกท่าน และต่อบรรพบุรุษของพวกท่าน เมื่อยาโคบเข้าไปในอียิปต์ และบรรพบุรุษของพวกท่านร้องทูลต่อพระยาเวห์ พระยาเวห์ก็ทรงใช้โมเสสกับอาโรน ท่านทั้งสองได้นำบรรพบุรุษของพวกท่านออกจากอียิปต์และทำให้พวกเขามาอาศัยอยู่ในที่นี้ แต่พวกเขาลืมพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา พระองค์จึงทรงขายพวกเขาไว้ในมือของสิเสราแม่ทัพของกองทัพเมืองฮาโซ และมอบไว้ในมือของพวกฟิลิสเตีย และในมือของกษัตริย์แห่งโมอับ และเขาเหล่านั้นก็ต่อสู้บรรพบุรุษของพวกท่าน และพวกเขาร้องทูลต่อพระยาเวห์ว่า พวกข้าพระองค์ได้ทำบาปแล้วเพราะว่าพวกข้าพระองค์ได้ละทิ้งพระยาเวห์ไปปรนนิบัติบรรดาพระบาอัลและบรรดาพระอัฏฐาโรธ แต่บัดนี้ขอทรงช่วยกู้พวกข้าพระองค์ให้พ้นมือของพวกศัตรูของพวกข้าพระองค์ และพวกข้าพระองค์จะปรนนิบัติพระองค์ และพระยาเวห์ทรงส่งเยรุบบาอัลและเบดานและเยฟทาและซามูเอล และทรงช่วยกู้พวกท่านออกจากมือของพวกศัตรูทุกด้าน และพวกท่านได้อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย และเมื่อพวกท่านเห็นนาหาดกษัตริย์ของชาวอัมโมนมาต่อสู้พวกท่าน พวกท่านพูดกับข้าพเจ้าว่าไม่ได้เพราะเราต้องการกษัตริย์ปกครองเหนือพวกเรา แม้ว่าพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของพวกท่าน บัดนี้ จงดูพระราชาที่พวกท่านเลือก ผู้ซึ่งพวกท่านได้ร้องขอ ดูสิ พระยาเวห์ทรงตั้งพระราชาไว้เหนือพวกท่านแล้ว ถ้าพวกท่านยำเกรงพระยาเวห์และปรนนิบัติพระองค์ และฟังพระสุรเสียงของพระองค์และไม่กบฏต่อพระบัญชาของพระยาเวห์ และทั้งพวกท่านและกษัตริย์ผู้ปกครองเหนือท่าน จะเป็นผู้ติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านก็ดีแล้ว แต่ถ้าพวกท่านไม่ฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์ แต่กบฏต่อพระบัญชาของพระยาเวห์แล้วพระหัตถ์ของพระยาเวห์จะต่อสู้พวกท่าน ดังเช่นบรรพบุรุษของพวกท่าน จบพระธรรม1 ซามูเอลบทที่12ข้อ1ถึงข้อ15คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้นะครับซึ่งมีใจความว่า ถ้อยคำเหล่านี้ไม่ได้กล่าวจากเตียงที่นอนรอความตาย แต่กล่าวหลังจากการแต่งตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์ที่กิลกาล ข้าพเจ้าสามารถจินตนาการได้ถึงซามูเอลที่จ้องถมึงทึงเข้าไปในดวงตาของประชาชน ขณะที่เขาใช้ภาษาของกฎหมาย ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในการซักความของคู่ความในศาล ซามูเอลเขาขอให้ผู้ฟังเป็นพยานยืนยันความผิดของเขาหากเขาได้กระทำสิ่งใดผิดจริง และเมื่อเขาแน่ใจว่าเขาปราศจากความผิดใดๆ เขาได้กล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพยานในเรื่องนี้ และเขาพูดต่อไปว่า เราจะเป็นผู้แทนของประชาชนในการนำเสนอหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการกระทำที่ชอบธรรมของพระเจ้า จากนั้น ซามูเอลก็สรุปโดยการกล่าวว่าการที่พวกเขาเชื่อฟังพระเจ้า จะเกิดผลเป็นพร แต่เมื่อใดที่เขาไม่เชื่อฟังก็จะนำพวกเขาไปสู่การพิพากษา การใช้ภาษากฎหมายแบบที่ใช้กันในศาลนั้นเป็นลักษณะการใช้ภาษาของบรรดาผู้เผยพระวจนะในสมัยพระคัมภีร์เดิมนะครับ การใช้ภาษาแบบนี้ในที่นี่และในตอนอื่นๆนั้น ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับความผิดและการตัดสินลงโทษแต่อย่างใด แต่เป็นวิธีการในการเล่าเรื่องราวระหว่างบุคคลสองฝ่ายคือองค์พระผู้เป็นเจ้ากับประชากรของพระองค์ ที่นำไปสู่ข้อยุติข้อตกลงของทั้งคู่ ซึ่งก็เพื่อจะเป็นการเตือนใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์กับพวกเรานั้น เป็นความสัมพันธ์แห่งความรักและพระคุณ ไม่ใช่ความสัมพันธ์กันเล่นๆชั่วครู่ชั่วคราวที่ไม่จริงจังแต่อย่างใด คุณผู้ฟังครับจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับ ถ้าเรามีโอกาส ได้ใช้เวลาเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า ให้เราทบทวนถึงเหตุการณ์สิ่งดีๆที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงนำเราช่วยเหลือเราช่วยกู้เราและยกชูเราขึ้นมาตลอดช่วงชีวิตของเราจนถึงวันนี้จนถึงเวลานี้นำมาเสนอต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าและโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าในการทรงช่วยกู้ของพระองค์ในการที่พระองค์อนุญาตให้เราเข้าส่วนในพันธกิจงานรับใช้พันธกิจแห่งการทรงไถ่ที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ จากผู้ที่ต่ำต้อยเล็กน้อยที่สุดจากคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งมาสู่คนที่พระเจ้าสามารถใช้การได้เป็นภาชนะที่พระเจ้าใช้การได้ ยกขึ้นมาใช้ในกิจการงานที่มีเกียรติของพระองค์นะครับนี่เป็นความภาคภูมิใจสำหรับเราในการดำเนินชีวิตในพระเจ้าอย่าให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นความโอ้อวดที่เราจะไปอวดอ้าง กับใครในโลกนี้แต่เรานำมาถวายแด่พระเจ้าด้วยการโมทนาขอบพระคุณในพระเมตตาของพระองค์และอธิษฐานขอรับการเสริมกำลังที่เราจะไปต่อในงานรับใช้ของพระองค์นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
วันใดลูกท้อขอพรพระเยซูเจ้า ยามลูกปวดร้าวพระเจ้าทรงรักเมตตา ขจัดความทุกข์ความสุขหลั่งไหลเข้ามาวอนขอ ปกปักรักษา นำพาชีวิตทุกวันลูกอธิษฐานยอมรับพระนามของพระองค์ท่าน ประตูสวรรค์พลันเปิดบนพื้นแผ่นดิน ดุจดังหยาดฝนพลังพรมพื้นธรณิน ชำระล้างใจจนสิ้นบาปชั่วมนทินคราบความโสมม อาเมนเชื่อในศรัทธา อา เมนเชื่อในสัจจา อาเมนมั่นในศรัทธา อาเมนมั่นในสัจจา มาร่วมสรรเสริญพระนามพระเยซูเจ้า จรัสพริ้งพราวดังดาวส่องฟ้า เมืองมอนลูกอธิษฐาน ขอทรงอำนวยพระพรแผ่ไปทั่วที่สาดอนก่อนเอ่ยวาจาว่า อาเมน วันใดลูกท้อขอพรพระเยซูเจ้า ยามลูกปวดร้าวพระเจ้าทรงรักเมตตา ขจัดความทุกข์ความสุขหลั่งไหล เข้ามาวอนขอปกปักรักษา นำพาชีวิตทุกวันลูกอธิษฐานยอมรับพระนามของพระองค์ท่าน ประตูสวรรค์พลันเปิดบนพื้นแผ่นดิน ดุจดังหยาดฝน พรังพรมพื้นธรณิน ชำระล้างใจจนสิ้น บาปชั่วมนทินคราบความโสมม อาเมนเชื่อในศรัทธา อาเมน เชื่อใน สัจจา อาเมนมั่นใน ศรัทธา อาเมนมั่นในสัจจา มาร่วมสรรเสริญพระนามพระเยซูเจ้า จรัสริงพ ราวดังดาวส่องฟ้า เมืองมอนลูกอธิษฐาน ขอทรงอำนวยพระพรแผ่ไปทั่วที่สาดอนก่อนเอ่ยวาจาว่า อาเมน